ทัพช้างศึกทีมชาติไทยในยุคมาโน่ทรงยังไม่ไหลลื่นนะครับแต่เอาตัวรอดเข้าชิงคิงคัพได้ขณะที่แฟนบอลซูฮกมิเคลสันเล่นอย่างดีขณะที่ธีรศิลป์ เอ็ม วี พี เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับแฟนๆ Siamsport ในคลิปนี้ต้องซุยนะครับจะมาพูดหลังเกมที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับลงเล่นศึกฟุตบอลคิงคัพรอบรองชนะเลิศด้วยการพบกับทีมชาติเลบานอนและเกมนี้เป็นทางฝั่งของทัพช้างศึกนะครับที่เล่นสนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีเนี่ยก็สามารถเอาชนะเลบานอนไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับสองประตูที่ทำได้เนี่ยเกิดจากนักเตะเลบานอนทำเข้าประตูตัวเองแล้วก็ได้ประตูชัยจากพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่หม่งเข้าไปอย่างคมกริบนะครับทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบชิงของศึกฟุตบอลคิงคัพไปพบกับอิรักในวันที่สิบกันยายนนี้นะครับแข่งขันเวลาสองทุ่มครึ่งที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีเหมือนเดิมถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ ไอ เอส Play แล้วก็ไทยรัฐทีวีอย่าลืมติดตามแต่ไปพูดถึงควันหลงกันหน่อยในเกมที่ทีมชาติไทยเจอเลบานอนเนี่ย มาโน่โพกิ้งเซอร์ไพรส์แฟนบอลนะครับด้วยการปรับระบบการเล่นปกติระบบการเล่นของมาโน่เนี่ยจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช่ไหมแต่เกมนี้มาโน่ปรับมาเล่นเป็น สาม ห้า สอง นะครับเซนเตอร์สามคนคือกฤษดาวิรเทพและทางฝั่งของพรรษาเหมวิบูลย์แดนกลางมีธีรทรสารัชทิติพันธ์วิงแบ็กซ้ายเป็นบดินทร์วิงแบ็กขวาเป็นมิเคลสันคู่หน้าเป็นสุภโชคคู่ธีรศิลป์นะครับปรากฏว่าเล่นไปเล่นมาเป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดสำหรับทีมชาติไทยโดยเฉพาะเกมแดนกลางที่ไม่ smooth เหมือนในช่วงที่ผ่านมานะครับทำให้เล่นกันค่อนข้างยากเพราะว่านักเตะที่เราส่งลงไปเนี่ยสไตล์เดียวกันค่อนข้างเยอะขาดพวก playmaker ที่คอยจะจ่ายบอลไปข้างหน้าทำให้สุภโชคกับธีรศิลป์เนี่ยค่อนข้างโดดเดี่ยวอย่างมากในช่วงครึ่งแรกนะครับแต่ครึ่งแรกต้องยอมแล้วว่าโชคดีที่บดินทร์ผาลาลากแล้วก็เปิดฉลับเข้าประตูไปนำหนึ่งต่อศูนย์แต่ครึ่งหลังกลับมาเนี่ยเห็นได้ชัดว่าทีมชาติไทยในยุคของมาโน่โพกิ้งพอโดนคู่ต่อสู้แก้เกมมามักจะตื้อแล้วก็เป็นอย่างนั้นนะครับโดนเลบานอนตามตีเสมอและก็เกือบจะโดนประตูหลายต่อหลายครั้งแต่ยังโชคดีที่เกมรับช่วยกันเล่นได้ดีนะครับนักเตะเนี่ยทำงานหนักและสุดท้ายก็มาได้ประตูชัยจากจังหวะที่มิเคลสันเปิดอย่างแม่นให้พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาถือว่าเอาตัวรอดได้นะครับอาจจะไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่ perfect แต่อย่างที่บอกว่าเจอเลบานอนไม่ใช่งานง่ายเพราะเลบานอนอันดับ ranking สูงกว่าทีมชาติไทย มาโน่โพกิ้งโดนวิจารณ์ค่อนข้างหนักเกี่ยวกับเรื่องของระบบและวิธีการเล่นที่ทำทีมชาติไทยจนถึงณตอนนี้ยังสับเปลี่ยนผู้เล่นยังไม่เข้าตำแหน่งสักคนรวมไปถึงนะครับวิธีการเล่นค่อนข้างอึดอัดดูว่ามาโน่โพกิ้งจะแก้ไขยังไงในเกมที่เจอกับอิรักนะครับนอกจากนี้เนี่ยมาโน่ยังตอบคำถามแฟนบอลเกี่ยวกับการเอากองกลางมายืนเป็นเซนเตอร์ที่ใช้วีรเทพกับกฤษดาเนี่ยมาโน่ยืนยันว่า ทีมงานประเมินแล้วว่าทั้งสองคนนี้เหมาะกับการเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟในเกมที่ทีมชาติไทยเจอกับเลบานอนก็ประมาณนี้นะครับแต่มาโน่ก็โดนวิจารณ์ไปเต็มๆจริงๆเพราะว่าเรื่องของวิธีการยังไม่ชัดเจนแต่อย่างที่บอกว่าในเกมนั้นนักเตะทุกคนเล่นเต็มที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ประตูอย่างฉัตรชัยบุตรพรหมออกมาตัดบอลได้ดีแถมยังออกบอลเร็วนี่คือจุดเด่นที่เปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ดีมากเซนเตอร์พรรษาเก็บได้เลยนะครับลูกกลางอากาศลูกกับพื้นกฤษดากับวิรเทพก็ช่วยกันแดนกลางธีราทรวิ่งเยอะสารัชอยู่เย็นมาตรฐานยังคงสูงเหมือนเดิมก็มีทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่อาจจะต้องปรับฟอร์มหน่อยบดินทร์อาจจะเงียบๆแต่โผล่มาแต่ละทีเนี่ยถือว่าทำได้ดีขณะที่สุภโชคเกมนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาจะยังไม่เข้าใจกับวิธีการเล่นของมาโน่ที่ไม่ค่อยมีใคร support เพราะว่าสุภโชคตอนเล่นอยู่กับซัปโปโรเนี่ยโอ้โหมีคนคอย support อยู่ตลอดนะครับทำให้สุภโชคได้ได้โชว์สิ่งต่างๆแต่พอมาทีมชาติไทยเนี่ยมองซ้ายมองขวาไม่ค่อยมีใครมา support สุภโชคเลยต้องปรับวิธีการเล่นของตัวเองและมาช่วยเกมรับเยอะมากๆซึ่งเป็นจุดที่สุภโชคทำได้ดีมากในส่วนของเกมรับนะครับขณะที่ แนวรุกอย่างพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดายังคงไว้เนื้อเชื่อใจได้เพราะโอ้โหจังหวะหม่งลูกนั้นเฉียบคมจริงๆแล้วก็คว้า เอ็ม วี พี ในเกมนี้ไปครองส่วนคนที่แฟนบอลชาวไทยชื่นชอบแล้วก็โอ้โหให้การชื่นชมอย่างมากก็คือนิโก้นิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวานะครับตอนนี้มิเคลสันยึดเป็นแบ็คขวาเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับโดยเฉพาะเกมรุกที่โหไปสุดเส้นตลอดแถมยังกล้าเลี้ยงกล้าลุยเป็นนักเตะหนึ่งคนที่พยายามพาบอลไปข้างหน้าแล้วกันก็ส่งผลให้เกมรุกของทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวทางฝั่งขวาเรียกได้ว่ามิเคลสันตอนนี้ยึดตำแหน่งแบ็คขวายาวๆนะครับแต่อย่างที่บอกว่ายังมีหลายสิ่งที่มาโน่ต้องไปแก้ไขเพราะอิรักคู่ต่อสู้ของทีมชาติไทยในรอบชิงแข็งแกร่งกว่าเลบานอนแน่นอนแต่อย่างที่บอกว่า เกมนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจที่ดีให้กับนักเตะคือเสียงเชียร์จากที่สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีไม่ว่าฝนจะตกฝนจะกระหน่ำแค่ไหนแต่แฟนบอลที่อยู่ในสนามในวันนั้นนะครับขอชื่นชมด้วยหัวใจไม่ทิ้งนักเตะอยู่เชียร์ตากฝนตะโกนเชียร์กันดังมากและนั่นแหละเป็นกำลังใจที่ดีให้นักเตะทีมชาติไทยกลับมาชนะเลบานอนได้ในรอบหลายปีนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็จบเกมนี้ทีมชาติไทยรับเงินอัดฉีดไปหนึ่งล้านบาทจากมาดามแป้งแต่นี้ยังเหลือโปรแกรมอีกหนึ่งนัดคือรอบชิงมาโน่โพกิ้งต้องพาทีมชาติไทยเป็นแชมป์ให้ได้ถ้าเกิดอยากจะทำทีมชาติไทยต่อแต่ถ้าเกิดทรงยังไม่ดีและแพ้อิรักเนี่ยอาจจะเป็นเกมสุดท้ายของมาโน่ก็รอดูนะครับแต่ที่เนี่ยให้กำลังใจทั้งทีมงานสตาฟโค้ชมาโน่ทีมงานผู้จัดการทีมมาดามแป้งนักเตะทีมชาติไทยทุกคนพวกเขาทำงานหนักอย่างมากนะครับที่อยากจะพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จก็ร่วมส่งกำลังใจเชียร์กันได้จะแข่งขันรอบชิงเจออิรักในวันที่สิบกันยายนหรือว่าอาทิตย์นี้เวลาสองทุ่มครึ่งที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ เอ ไอ เอส Play อย่าลืมติดตามรับชมกันคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ YouTube และ Facebook ของ Siamsport รวมถึงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เกี่ยวกับเรื่องราวของทีมชาติไทย ว่าควรต้องปรับควรต้องแก้ในจุดไหน และชอบอะไรจากเกมที่ผ่านมา คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ